ให้อาหารหมูยามแลงจ้ะทุกคน มาถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะจ้า เลี้ยงหมูป่าลูกผสมจ้า ให้อาหารหมูตอนแลง ไปเอามาถ่ายคลิปมีเรื่องอยากเว้าอยากคุยนำ อัน เอฟ ซี เพิ่นมีปัญหาเรื่องสุขภาพหมูเนาะ ทักทายมาเว้ามาถามกันเนาะ ป้าแอ๋วก็เลยจะเฮ็ดคลิปเว้าสู่ฟัง สำหรับช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะ หนาวแรง หมูใหญ่หมูน้อย ก็มักจะมีอาการซึมแบบเป็นไข้นั่นล่ะ เป็นไข้แพ้อากาศเนาะ หลายหลายคนก็แบบว่า โอ๊ย จักสิแก้ไขจั่งใดป้านอนซึมอยู่ อาหารก็บ่กิน แต่ว่าอาการซึมของหมูเราต้องสังเกตเบิ่งเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋า บ่แม่นว่าแต่เขาป่วยเป็นไข้อย่างเดียวเดะ ถ้าเขามีอาการนอนซึมบ่กินอาหารนี่ อัน อันหนึ่งที่เขามี อั่น สาเหตุหนึ่งที่เขามักเป็นก็คือท้องอืด ถ้าหมูท้องอืดนั่นก็จะบ่กินอาหารเดะเพื่อนๆจ๋า สังเกตเบิ่งการขับถ่ายนำ บ่แม่นว่าแต่หมูป่วยหมูซึม อ่า ฉีดยาแก้ไข้ให้ กินยาแก้ไข้ก็บ่หายบ่เซานั่น ต้องเบิ่งนำเนาะจ้าว่าอาจเพิ่นอาจจะท้องอืดก็ได้ เพราะว่าถ้าท้องอืดขับถ่ายบ่ออกนี่เขาจะบ่กินอาหาร มีแต่นอนกินตั้งแต่น้ำเนาะ อาการถ้าท้องอืดน่ะนะ เอาอาหารไปให้กินก็มาดมดมอยู่ แต่ว่าก็บ่กินกลับไปนอนคือเก่า แต่ว่าน้ำมันกินดีอยู่ ถ้าเขามีอาการท้องอืดเนาะ บาดนี้ถ้าเป็นไข้แบบอากาศเปลี่ยนเนาะ อากาศเปลี่ยนเป็นไข้บ่สำบายนี่ก็ อยู่ฟาร์มป้าแอ๋วแล้วป้าแอ๋วจะ ถ้า ถ้าเป็นไข้แบบนอนซึมซื่อซื่อนี่ ก็จะให้กินยาเนาะ ให้กินยาก็เป็นยาโคเลส เดี๋ยวป้าจะเอายาให้เบิ่งอยู่ดอกท้ายๆคลิปเด้อ ยาที่ป้าใช้หั้นนะ เป็นยาโคเลส โคเลสมันเป็นยาแก้แพ้อากาศ อ่า ของสัตว์นี่ล่ะ ถ้าผู้ใดติดตามป้าแอ๋วก็จะ ก็จะ ก็จะเห็นเนาะว่า อั่น ป้าแอ๋วใช้โคเลสมาตลอด เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งหมู อ่า แม่ลูกอ่อน หมูมีท้อง หมูท้องว่าง คือกินแล้วบ่มีปัญหาต่อสุขภาพหมู บ่มีผลกระทบกับหมูน้อยนะ ถ้าสมมุติว่า ไอ้ เขามีท้องนั่นนะ ถ้าเขาป่วยหั้นให้กินได้โคเลส แล้วก็ถ้าบ่มีโคเลสหาบ่ได้เนาะ หาซื้อบ่ได้ ก็จะเป็นยาทิฟฟี่หรือยาดีคอนเจนนี่ล่ะ ป้าแอ๋วใช้เนาะ ให้เอา เอา เอามาบดให้ละเอียด แล้วก็ผสมอาหารให้หมูกิน ถ้าหมูใหญ่คือจั่งซี้นี่ รุ่นใหญ่จั่งซี้นี่ แม่ลูกอ่อนนี่ เบิ่งลูกเพิ่นน่ะ นอนนอนนอน ก็จะให้กินสองเม็ดเนาะ ดีคอนเจนหรือว่าทิฟฟี่นั่น สองเม็ด บดให้ละเอียดแล้วก็ผสมอาหารให้แม่หมูกิน สำหรับอันนั้นลูกหมูน้อยนี่ถ้าคลอดใหม่แบบนี้ บ่ต้องรอให้หมูป่วยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนนี่ อากาศเปลี่ยนนี่ เอา เอาใส่อาหารให้แม่เพิ่นกินโลด บัดนี้ถ้าลูกหมูน้อยนั่น เขาได้กินนมเนาะ กินนมแม่เขานั่นนะ เขาก็จะได้รับยาทางน้ำนมแม่เขานำ ก็เป็นการป้องกันหมูน้อยเราบ่สำบายนำ เพราะว่าอากาศมันหนาวแรงอีหลีกลางคืนนั่นนะ แม่นแท้ดึกดึกก่อนสิแจ้งนี่ โอ้ย แฮ่งหนะ แฮ่งเย็นแฮ่งหนาว นี่ สำหรับอยู่อยู่คอกหมูป้าแอ๋วแล้วป้าแอ๋วจะเอาผ้ากะแยงลงเนาะยามมื้อแลงนี่เดี๋ยวให้อาหารแลงตอนแล้วนี่ก็ ตอนแลงแล้วนี่ก็จะเอาเก็บถาดเก็บหยังออกแล้วก็จะเอาผ้ากะแยงลง ป้องกันลมหนาวกลางคืนน่ะนะ อย่างน้อยก็ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการไอ้อบอุ่นแต่ว่าก็ก็ไคกว่าเราบ่เฮ็ดมุ้งน่ะนะเพื่อนๆจ๋าบางทีก็เอาขี้แกบใส่ เอาเฟืองใส่ให้เพิ่นนอนน่ะนะพยายามให้คอกหมูมันแห้งอะนะกลางคืนมันเย็นเนาะ ให้คอกหมูแห้ง เบิ่งหมูน้อยออกมาย่างเลาะอยู่พู้น บัดนี้ถ้าถ้าหมูน้อยนั่นเอ้ยถ้าหมูน้อยวะถ้าหมูนั่นหมูใหญ่ หมูใหญ่เนาะ ใหญ่แบบว่าอั่นอายุสองเดือนขึ้นไปหั้นล่ะ ใช้ได้อยู่ยาตัวนี้เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเอาให้เบิ่งนั่นล่ะท้ายคลิปนั่นล่ะ ยาถ้าสมมุติว่าหมูป่วยหมูป่วยแบบว่า อ่าเป็นไข้ซึม ขาบ่มีแรง กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงลุกบ่ได้เนาะเป็นไข้น่ะนะ เป็นไข้แล้วก็นอนซึมแล้วก็ลุกบ่ได้ อ่าลุกทรงตัวบ่ได้เนาะ ใช้ยาตัวนี้ฉีดนี่ป้าแอ๋วใช้อยู่ ไดโคฟีเนตพลัสเนาะชื่อมันหั้นนะ อันฉีดให้หมูนั่น ป้าแอ๋วซื้อมาขวดหนึ่งป้าแอ๋วจะใช้เปิดแล้วก็จะใส่ตู้เย็นไว้ ไดโคฟีเนตพลัสเนาะเอามาฉีดให้หมู อันหนึ่งซีซีน่ะนะ ต่อน้ำหนักหมูหั้นสิบกิโลเนาะหมอเพิ่นว่า หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักตัวหมูสิบกิโลเพิ่นว่า บางทีลุงเลาก็ใส่สองซีซีบ่ได้ใส่หลายย้านย้านมันแพ้น่ะนะ อันถ้าถ้าป้าแอ๋วใช้มาแล้วป้าแอ๋วก็ว่าได้ผลอยู่ หลังจากฉีดให้เพิ่นแล้วมื้ออื่นมาเพิ่นก็ลุกกินอาหารจั่งซี้นะ ก็ถือว่าเขาเอิ้นว่าอั่นเป็นยารักษา แก้ไข้ชนิดเฉียบพลัน อ่าแล้วเป็นโรคขาแข็งนั่นนะเขาเอิ้นว่าโรคขาแข็งเป็นไข้แล้วเป็นโรคขาแข็ง โอ้ยจะแม่นดุนแม่นดันเนาะบ่ทันได้เก็บถาดออกพี่น้องเอ้ย ดื้อคักอีขาวน้อยตัวนี้ หมูแม่สาวงามงามเพื่อนๆจ้านี่ หมูป่าขาวเผือก หั้นล่ะเลยมาเว้าสู่ฟังถ้าผู้ใดอ่าเจอปัญหาแบบนี้เนาะเราก็รักษาเบื้องต้นได้อยู่ สำหรับหมูป่าลูกผสมแล้วสายพันธุ์พวกนี้เขาก็เป็นหมูที่ทนทานต่อสภาพอากาศอยู่ดอกจ้ะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าถ้ามันหนาวแรง หรือหมูบางตัวที่แบบว่านอนเดี่ยวบ่มีเพื่อนเบียดจั่งซี้นะ เขาสิหนาวแรงเขาก็อาจจะเป็นไข้ซึมได้เนาะ ถ้าตัวใดแบบคอกใดอยู่หลายหลายตัวกลางคืนมาเขาก็นอนเบียดกันเขาก็อุ่น ถ้าส่วนหลายอยู่นี่เนาะส่วนหลายเลยแหละป้าแอ๋วนั่นจะบ่รอเลยบ่รอให้หมูป่วย ถ้าถ้าแบบว่า อากาศเย็นแรงคือยามมื้อแลงมีลมโกกลมหนาวมาจั่งซี้ ป้าจะให้ยาผสมอาหารให้กินเลยเบิดเบิดซุตัวในคอกในฟาร์มนี่ล่ะ ป้าแอ๋วก็จะใช้ยาโคเลตประมาณสองซอง เพราะว่าผสมอาหารสองกะละมังอะนะ ก็สิใส่ยาโคเลตไอ้ซองละกะละมังนี่ล่ะ ผสมกับอาหารให้กินเลยกินเบิดเบิดนี่ในคอกนี่ ทั้งหมูน้อยหมูใหญ่หมูแม่พันธุ์ หมูเล็กหมูน้อยที่กินอาหารได้นี่ เอาให้กินเลย บ่ต้องรอให้หมูเราป่วย แล้วป้าแอ๋วเลี้ยงหมูมาก็บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หมูป่วย บัดนี้ถ้าเขาเราเห็นเพิ่นมีอาการซึมเราก็ต้องสังเกตนำ ว่าเพิ่นซึม อั่น เพิ่นซึม อั่น ญ้อนว่าท้องอืดบ่ ถ้าท้องอืดเด้อเพื่อนเพื่อนจ๋าพี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นท้องอืดนั่นเราก็งดให้อาหารเพิ่น หาพวกผลไม้ให้เพิ่นกิน เป็นกล้วยสุก บักหุ่งสุก บักแตงโมจั่งซี้นะ อ่า ใบตองกล้วย ต้นกล้วยจั่งซี้ล่ะ เอาให้กิน บ่ต้องให้กินรำ บ่ให้ต้องให้กินอาหาร ให้กินเป็นพวกพืชผักแทน เพื่อว่ามันจะมีเส้นใยช่วยระบายขับถ่ายออกได้ง่าย อย่าถิ้มระยะเวลาโดนนาน ถ้าถิ้มเวลาระยะเวลาโดนนานเด้อเพื่อนเพื่อนจ๋าพี่น้องจ๋า มันจะเฮ็ดให้หมูเรานั่นเขาเอิ้นว่าขี้หัวแข็งนั่นนะ ก้อนขี้มันจะแข็งแรงแล้วมันจะเบ่งบ่ออก พอมันเบ่งบ่ออกปุ๊บนี่เขาจะ เขาจะ เขาจะบ่สบายในท้องเขานั่นล่ะค่ะ เขาก็จะบ่กินอาหาร นอนซึมอย่างเดียวกินแต่น้ำ บาดในกรณีอาหารบ่กินเนาะกินแต่น้ำ อั่น เกลือแร่ก็ช่วยได้จ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋าพี่น้องจ๋า เกลือแร่ เกลือแร่คนเรากินนี่ล่ะ เอาละลายน้ำให้หมูกินถ้าหมูท้องอืดน่ะนะ ขับถ่ายบ่ออกหั้น เอาใส่ในน้ำให้เพิ่นกินได้สำหรับเกลือแร่ เพื่อว่าให้เพิ่นร่างกายบ่อ่อนเพลียแรงเนาะ เพราะว่ากินได้ตั้งแต่น้ำนั่นติ มาเว้ามาคุยสู่ฟังการเลี้ยงหมูจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ส่วนหลายแล้วปัญหาเนาะ ปัญหาที่เจอก็คือนี่ล่ะ ยามอากาศเปลี่ยนนี่ล่ะหมูมักเป็นไข้ เพราะว่าหมูพวกนี้เขาเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย อาหารการกินนี่ โอ้ย ถ้าขยันหาให้กินกินได้ทุกอย่างพืชผัก พืชผัก ใบเขียว ใบตองกล้วย ผักบุ้ง ผักเกษตร ผักกระถิน โอ้ย สารพัดผักกินได้เบิดพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่ยาก อาหารการกินจะแม่นบ่ยาก เลี้ยงง่าย พู้น ลูกเพิ่นนอนกองกันอยู่พู้น สองแม่นี่ให้อยู่นำกัน เลี้ยงลูกนำกัน เพิ่นเคยอยู่นำกันแต่น้อย เพิ่นก็บ่เฮ็ดกัน ลูกนอนหลับแล้ว บ่ได้เก็บถาดออกอยู่ มาถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง ผู้ใดสนใจอยากได้หมูแม่พันธุ์เด้อเพื่อนเพื่อนจ๋าพี่น้องจ๋า มาเบิ่งเอาเด้อจ้ะ อยู่ฟาร์มป้าแอ๋ว สนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อ เบอร์โทรป้า ศูนย์หกสอง หนึ่งเก้าแปด สองสี่สองห้าจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋าพี่น้องจ๋า สนใจมาเบิ่งได้หมูแม่พันธุ์ สายป่าลูกผสมเหมยซาน สีดำก็มี สีไอ้พวกลายแตงไทยมันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเนาะ พอมันใหญ่มาลายมันจะหายจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ แต่แต่กี้ก็เป็นลายแตงไทยแต่น้อยๆบัดนี้ก็จะโตมาจักหน่อยเป็นแม่สาวนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาล พวกนี้ก็จะเป็นสีดำ นี่แหละจ้ะ ป้าแอ๋วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆพี่จ้าพี่น้องจ้าบ่ได้หยุดดอก อาชีพการเลี้ยงหมู ใจมักแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ ขายได้ราคาดีบ่ หรือว่าขายบ่ได้ก็เลี้ยงคือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้าเลี้ยงคือเก่าบางปีก็ขายดีดี บางปีก็ขายอืดๆ ราคาถูกจั่งซี้นะ บางปีก็ราคาดี ก็เฮ็ดไปนั่นล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าเราเคยเฮ็ดแล้ว เรามีต้นทุนก็คือสถานที่โรงเรือนแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราเรามีประจำคอกอยู่แล้วเนาะ เพียงแต่ผลิตลูกหมูออกมาเรื่อยๆ เอาสำหรับคลิปนี้เด้อเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่งคลิปอ่าการเลี้ยงหมูป่าลูกผสมนำป้าแอ๋วเนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี เนาะจ้าทั้งบ้านเฮานำทั้งสปป.ลาวนำเนาะจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปแล้วก็เพื่อนๆคนไทยผู้อยู่ต่างประเทศนำ อันละเบิ่งคลิปนำกัน ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปอ่าวิดีโอเว้าคุยสู่ฟังเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูเนาะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูก็อันนั้นล่ะทักมาถามป้าแอ๋วได้เนาะอันสิ่งใดที่ป้ารู้ป้าแก้ไขได้ป้าก็จะเว้าสู่ฟังเนาะก็สิตอบให้ ขอบคุณทุกการติดตามจ้ะ สนใจการเลี้ยงหมูเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ามือใหม่ กดติดตามช่องป้าแอ๋วไว้ในเด้อจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์ ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า